หลังจากที่ part ที่แล้วนะครับผมได้พูดในเรื่องของ Vandal Cryostasis ไปแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกข้อดีข้อด้อยข้อเสีย แล้วก็ความน่าซื้อของตัว Cryostasis Operator กันบ้างนะครับ ใครที่กำลังดู skin นี้อยู่ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ แล้วก็เป็นการประกอบการตัดสินใจให้กับคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ ผมคิดว่านะ ก็ดื้อเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเอง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ Let's go ครับผม ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับ นั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง PC Mobile รวมกันมากกว่า 10 เกม และแน่นอนมี Valorant ด้วยนะครับ หากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม โอเคครับผมกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEONYX กับผมฟิลคนเดิมนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงตัว Operator Cryostasis นะครับหลังจากที่มันเข้ามาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ว่างทำจริงๆต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปนี้นะครับเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมถ้ามีข้อมูลประการใดผิดพลาดไปหรือว่าตกหล่นไปกับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อกี้เนาะมันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวอาจจะไม่ถูกใจทุกคนนะครับหรือว่าทุกคนอาจจะไม่ต้องเชื่อตามนี้เป๊ะๆก็ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมละกันนะครับโอเค Cryostasis นะครับผมตัวของ Operator เนี่ยมีอยู่1สีอัพได้ 3 ขั้นมีแอนิเมชันการสังหารนะครับแล้วก็มี Kill Banner แต่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้เนาะอีกทั้งตัวของ Animation Effect เนี่ยก็แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับเรื่องของเสียงก็ยังไม่มีอะไรเลย ตัวของไฟปลายปืน ตัวธีมนั่นนี่ไม่มีอะไรเลย นอกจากตัวของน้ำแข็งที่ค่อยๆ ที่จะเกาะขึ้นมาบนตัวปืน อันนี้เป็นแค่เอฟเฟกต์ชิ้นเดียวของตัวปืนนี้นะครับโอเค แต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมมันก็เป็นอีกหนึ่ง skin ของ Operator ที่ยิงค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าเสียงแล้วก็เอฟเฟกต์การยิงเนี่ยจะไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะ แต่ด้วยตัวของดีไซน์ปืนนะครับทำให้ feel การยิงเนี่ยมันยิงดีมากๆ มีความดิบ มีความฝืดนิดๆนะครับหนักแน่น ยิงแล้วมีพลังสุดๆเลยล่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับเมื่อเทียบกับราคากับความคุ้มค่าอันนี้เป็นเรื่องของความคิดเห็นส่วนตัวผมแล้วนะครับผมคิดว่ามันยังแพงไปสักนิดนะครับแล้วก็ทำได้ไม่ค่อยที่จะดีพอสักเท่าไหร่นะครับใน tier เดียวกันราคาเดียวกันนะครับเราสามารถที่จะเอา 1,775 VP เนี่ยไปซื้ออะไรได้บ้างนะครับนอกจากตัวของ Cryostasis ที่มันมีแค่สีเดียว แล้วก็มีแค่เอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆนะครับหนึ่งเลยเราสามารถเอาไปซื้อตัวของ River Operator ได้นะครับตัวนั้นจะมีความดิบเหมือนกัน แต่ก็จะมีเรื่องของเอฟเฟกต์แอนิเมชันที่เพิ่มเข้ามาอีกทั้งยังเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับหรืออีกอันนะครับผมตัวของ Ion อันนี้ก็ยิงดีเช่นกันดีไซน์สวย แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะเปลี่ยนสีไม่ได้ก็ตามนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องของแอนิเมชันแล้วก็เอฟเฟกต์การดีไซน์ที่มันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วก็มีความสวยงามเป็นอย่างมาก หรือใครจะอัปเกรด tier ขึ้นมาหน่อยนะครับเพิ่มราคาเพิ่มตังเข้ามา อาจจะไปซื้อตัวของ Glitch Pop อันนี้ก็ได้เช่นกัน ส่วนตัวผมคิดว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยยิงดีนะครับผมแล้วก็มีความเรียบเรียบห หรูๆนะดิบๆคล้ายๆกับตัวของSnowpiercer นะครับที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปหาดูกันได้นะเป็นของ Netflix นะครับสนุกมากๆนะครับตอนนี้ผมก็กลับมาดูซ้ำอีกรอบอ่ะนอกเรื่องกันไปไกลนะครับทั้งนี้นะครับผมมันก็แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละบุคคลนะครับความชอบของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมก็ไม่สามารถหรือว่ามีสิทธิ์อะไรที่จะไปตัดสินให้ทุกคนซื้อหรือไม่ซื้อนะครับผมก็จะมาบอกในมุมของผมที่ผมเคยใช้มาเท่านั้นสรุปก็คือยิงดีนะครับไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเลยแล้วก็เส้นกระสุนเสียงนั่นนี่โอเคหมดเลยยิงแล้วรู้สึกว่ากระสุนมันคมนะครับคล้ายๆกับตัวของSentinel of Light นะครับใครเคยใช้เนี่ยก็น่าจะรู้ดีว่าตัวนั้นยิงดีมากๆเลยไอตัวนี้ก็จะมี feel คล้ายๆกันนะครับเส้นกระสุนค่อนข้างที่จะชัดแล้วก็คมนะครับในเรื่องของเอฟเฟกต์อาจจะไม่มีอะไรมากอันนี้ก็ไปตัดสินใจกันเอาเองครับโอเคเดี๋ยวผมจะมี gameplay ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับว่า skin ตัวนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์เป็นยังไงการยิงเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
Spike planted.
Scanning ahead. Silent.
Last player standing.
Three gone.
One enemy remaining.
Now four. Revealing area.
30 seconds left.
Right here. Shot that.
I've got your trail.
10 seconds left. Last player standing.
Revealing area. There they are.
One enemy remaining.
Don't worry, you're with me.
โอเคครับผมใน part นี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวของ Operator Cryostasis นั่นเอง part หน้าก็อาจจะเป็น skin อื่นนะครับแต่ขอเวลาสัก 4-5 วันนะเพราะว่าต้องขอตัวกลับไปที่บ้านก่อนนะครับ footage มันอยู่ที่บ้านหมดเลยตอนนี้อยู่นอกสถานที่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองเอาไว้เจอกับผมฟิลฟิลนี้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับ นั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง PC Mobile รวมกันมากกว่า 10 เกม และแน่นอนมี Valorant ด้วยนะครับ หากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม